ทัพสาวไทยสุดโหด ถล่มทีมชาติแคนาดายับ 3-0 เซต กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนัดที่ 2 ทีมสาวไทยอันดับ 15 ของโลก พบกับทีมชาติแคนาดาอันดับ 14 ของโลก โดยทีมสาวไทยสุดโหด ถล่มทีมชาติแคนาดาไป 3-0 เซต วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่อง โดยนัดที่แล้วทีมชาติไทยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดี โดยสามารถยื้อแชมป์เก่าอย่างอิตาลีไปถึงเซตที่ 5 โดยในเซต 4 ทีมชาติไทยเกือบจะชนะทีมชาติอิตาลีได้ แต่ด้วยประสบการณ์ของแชมป์เก่าจึงสามารถพลิกกลับมาชนะทีมชาติไทยไปได้ในที่สุด โดยในเกมนี้ 6 ผู้เล่นตัวจริงแรกของทีมชาติไทย มีรายชื่อดังต่อไปนี้ ชัชชุอร โมกศรี ตำแหน่งหัวเสา วิภาวีสีทอง ตำแหน่งหัวเสา ที่ลงมาแทนอัชราพรคงยศ ที่เจ็บไปในนัดที่แล้ว พิมพิชยากกกำ ตำแหน่งบีหลัง ทัดดาวนึกแจ้ง ตำแหน่งบอลเร็ว หัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่งบอลเร็ว ปิยนุชแป้นน้อย ตำแหน่งตัวรับอิสระ และพรพันธ์เกิดปาด มือเซตคนสำคัญของทีม ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันสุดมัน โดยเซตแรกทีมชาติไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว สามารถเอาชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ 25-17 คะแนน โดยในเซตนี้วิภาวีสีทองถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยหลายคนกังวลว่าทีมชาติไทยจะมีปัญหาที่ขาดอัชราพรไปในตำแหน่งหัวเสา แต่วิภาวีเธอก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า ทีมชาติไทยตัวจริงหรือว่าตัวสำรองก็สามารถทดแทนกันได้ โดยในเซตที่ 2 ทีมชาติไทยก็ย้ำแค้นเอาชนะทีมชาติแคนาดาไป 26-24 ซึ่งในช่วงแรกทีมชาติไทยค่อนข้างเล่นได้ดีเลยทีเดียว โดยคะแนนนำทีมชาติแคนาดาค่อนข้างมาก แต่ในช่วงปลายเซตแคนาดาเร่งสปีดคะแนนขึ้นมาเท่ากับทีมชาติไทย 23-23 คะแนน ทำเอาคนไทยหลายๆคน หัวใจตุ้มๆต่อมๆไปเลยทีเดียว กลัวจะซ้ำรอยเหมือนกับเกมอิตาลีที่ทีมชาติไทยเกือบจะชนะอิตาลีแล้ว แต่ก็พลาดแพ้ไปในที่สุด แต่ในเซตนี้ทีมชาติไทยค่อนข้างมั่นใจถึงจะพลาดบ้าง แต่สุดท้ายก็เอาชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ในท้ายที่สุด และเซตที่ 3 เซตสุดท้ายทีมชาติแคนาดาเล่นได้อย่างดีเลย โดยในช่วงต้นเกมคะแนนสลับกันขึ้นนำกันมาโดยตลอด จนแคนาดานำห่างทีมชาติไทยไปถึง 2 คะแนนอยู่ที่ 13-11 แต้ม แต่ทีมชาติไทยก็สามารถตีตื้นขึ้นมาเท่ากับ 13-13 คะแนน และวิภาวีสีทองเธอก็ตีให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำไปได้สำเร็จเป็น 13-14 คะแนน และทีมชาติไทยก็รักษาสกอร์นี้ไว้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ 25-21 คะแนน โดยทีมชาติไทยสามารถปิดเกมได้ภายใน 3 เซต ซึ่งการชนะทีมที่มีอันดับสูงกว่าและชนะไปได้ถึง 3 เซต ก็ทำให้ทีมชาติไทยมีอันดับขยับเพิ่มขึ้นไปอีก โดยในนัดนี้ทีมชาติไทยเก็บไปได้ถึง 3 คะแนน รวมกับเกมที่แล้วที่เก็บไปได้ 1 คะแนน ทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยมีคะแนนรวมอยู่ที่ 4 คะแนน โดยตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 4 ของตาราง ตามหลังทีมชาติเยอรมนี บัลแกเรีย และบราซิล และแมตช์ต่อไปทีมชาติไทยต้องพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ 2 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง ซึ่งเราต้องร่วมส่งกำลังใจไปให้ทัพนักวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันเนชั่นลีกในครั้งนี้อีกต่อไป โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเกมนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับได้บอกว่าเซตที่ 2 เกือบขิดไม่ไหวแล้วนำตั้งเยอะลุ้นมากแต่ก็ชนะในที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าวันนี้ไทยเล่นได้ดุดันมากต้องแบบนี้สิทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมชาติไทยตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเธอคือทีมในระดับโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเซต 2 เรานำตั้งเยอะแต่โดนตีเสมอได้หัวใจแทบวายแต่ก็ชนะไปได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าวันนี้วิภาวีเล่นดีมากปีนี้นิ่งขึ้นทำการบ้านดีมากๆยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แก้แค้นได้ในที่สุดไทยแลนด์เจ๋งอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าชมพู่ skill การจ่ายบอลคือสุดยอดมากในวันนี้จ่ายให้ได้หลากหลายมากวิภาวีชัชชุออนตีได้ดีมากวันนี้ดีจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฟอร์มโหดมากทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า 6 คนนี้สมบูรณ์แบบที่สุดณเวลานี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าดูพัฒนาการทีมยุโรปแต่ละทีมสิพัฒนาการไวและก้าวกระโดดมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสนามหน้าขอสำรองลงหัวเสาดารินกับใบเตยคงเสริมเกมรับได้มากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าโคตรอึดทีมชาติไทยสาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าตามหลังอยู่หลายแต้มตอนเริ่มเซตที่ 3 แต่กลับมานำได้ถือว่าสุดยอดมากเลยทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจบเร็ววันนี้อันดับก็เลื่อนขึ้นแทนแคนาดา ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า วันนี้สาวไทยรีบไปลอยกระทงเลยต้องรีบปิดเกม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเสียดายนัดที่เล่นกับอิตาลีถ้าโชว์ฟอร์มได้แบบนี้คงมีสิทธิ์ชนะมากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฝีมือยังห่างไกลกันมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าอยากเห็นเวียดนามแข่งกับแคนาดาจังอยากรู้ว่าสกอร์จะเป็นยังไง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเก่งมากสาวๆ ไม่เสียแรงที่รีบเลิกงานแล้วกลับมาเชียร์ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ดีใจปลื้มใจมาก นั่งลุ้นแบบขอ 3-0 นะ แบบว่าตัวสั่นไปหมดเลยครับ สาวไทยของเราเล่นดีมากครับ บอลแรกสวย ขุดเก่ง ตัวตีมีความมั่นใจ ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ทีมโค้ชและนักกีฬาทุกคนครับ วันนี้ผมมีความสุขมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าที่สุดก่อนเกมคือแบบ 50-50% เพราะคิดว่าแคนาดามาดีมากตั้งแต่ VNL ของปีที่แล้ว ยังคิดว่าไทยอาจจะชนะ 3-2 เซต หรืออาจจะแพ้ 2-3 เซต แต่ผลออกมาเป็นแบบนี้คือรู้สึกดีใจมากๆ มีความสุขมากๆ ยินดีกับชัยชนะ 3 แต้มเต็มๆนะสาวไทย รักพวกเธอที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เป็นไงล่ะ ไหนบอกว่าจะเขี่ยทีมชาติไทยตกรอบ โดนกดไป 3-0 เซต หน้าหงายเงิบไปเลย วันนี้สาวๆ เล่นได้ดีมากครับ สู้ต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเก็บ 3 แต้มแบบสวยๆ พร้อมทวงคืนอันดับ 14 ของโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มดดอย MVP ส่วนสุภัตราไม่ต้องพูดถึง จอมขุดที่แท้ทรู ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า มดเล่นได้มีความมั่นใจมากขึ้น ปังปังทุกคนเลยวันนี้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนมุมมองของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ